ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC วันนี้เช้าวันที่1ตรงกับวันแรงงานนะครับ ก็มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่ง ทางช่องดูดีๆมีฮี Channel ก็ตรงกับวันหยุดนะครับวันแรงงานก็ถือโอกาส วันนี้เลยนะครับที่จะนำข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ก็ จะนำข้อมูลชุดสรุป2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็ เลขดับ2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวบนมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆเรามาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในวันที่2เดือน5 2565 ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดหัวจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับ3ตัวบนไปกลับนะครับประจำงวดวันที่2เดือน5 2565นะครับผม เลขก็แจ่มแจ้วอยู่นะครับคงไม่ต้องทวนให้ฟังนะครับผม ที่ผมจะทวนให้ฟังก็จะมี246 259 268 278นะครับอันนี้278 566 599นะครับ แถวนี้จะไม่ค่อยแจ่มนะครับฟังเสียงเอานะครับผม เลขดับประจำงวดวันที่2เดือน5 2565นะครับ ดับ3ตัวบนไปกลับนะครับผม สำหรับอันนี้ก็008นะครับ008นี่คือเลขดับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างไปกลับประจำงวดวันที่2เดือน5 2565ก็คือพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ วันนี้ก็วันที่1แล้วนะครับผม ก็จะให้เน้นที่สีแดงนะครับสีแดงคือผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะครับดับ2ตัวล่างไปกลับนะครับผมสำหรับสีขาวนะครับผมถ้าชนเลขเด่นเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ให้ติดเอาไว้บ้างนะครับอย่าตัดทิ้งนะครับผม สีขาวนี้โอกาสหลุดมีนะครับผม โอกาสหลุดก็มีเยอะนะครับผม นี่คือเลขดับ2ตัวบนไปกลับนะครับประจำงวดวันที่2เดือน5 2565ก็เหมือนกันนะครับให้เน้นสีแดงนี้นะครับผมสีแดงนี้เลย ผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะครับสำหรับเลขดับ2ตัวบนไปกลับ สำหรับพวกนี้นะครับถ้าชนเด่นเพื่อนๆนะครับผม ก็ให้คงเด่นเอาไว้นะครับผมอย่าตัดทิ้งเสียทีเดียวนะครับก่อนที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ก็ให้ดู ไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าชนเด่นเพื่อนๆก็เคยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล5ใบ10ใบนะครับ ก็ให้ลดหลั่นลงมานะครับเหลือ2ใบ1ใบอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเลขเด่นนะครับเลขเด่น2ตัวบนนะครับเด่น2ตัวบนนะครับผมก็เหลือหลายหางนะครับงวดนี้ตัดไม่ลงครับ ตัดไม่ลงเหลือหลายหางนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับเลขเด่น2ตัวบนไปกลับ เลขก็แจ่มเจ้าอยู่นะครับผมคงจะไม่ต้องทวนให้ฟังนะครับผม วันนี้ไปกันไวๆเลยนะครับ อันนี้คือเลขเด่น2ตัวล่างไปกลับนะครับเหลือ8หางนะครับ ไปกลับก็ประมาณ16หางนะครับผม ก่อนจะซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมก็ฝาก เลขพวกนี้ไว้ในใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้เพื่อเป็นแนวทางด้วยนะครับผม อันนี้ประจำงวดวันที่2นะครับเดือน5 2565นะครับอันนี้ผมลืมลงวันที่ให้นะครับก็ฟังเสียงเอานะครับผม อันนี้เลขดับประจำหลักหน่วยบนนะครับเลขดับประจำหลักหน่วยบนถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผม ก็ให้ย้ายไปที่หลัก10หลักร้อยแทนนะครับหลัก10หลักร้อยแทนนะครับผม สำหรับเลข4นี้มาหน่วยบนยากนะครับผม อันนี้คือเลขดับประจำหลักร้อยบนนะครับให้ดับไว้อยู่ที่4นะครับผมให้ดับไว้อยู่ที่4ประจำงวดวันที่2เดือน5 2565นะครับถ้าเพื่อนๆชอบ4นะครับ ก็ให้ย้ายไปไว้อยู่ที่หลัก10บนแทนนะครับหลัก10บน สำหรับหลักหน่วยบนก็ให้ดับไปแล้วนะครับผมให้ดับไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับผม แนวทางสำหรับงวดวันที่2 2565นะครับผม ก็ฝากไปถึงคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยนะครับผม เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใคร ถ้าถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ